ครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับแอดเปิลก็จะมาทำสูตรหวยปักหลักหน่วยบนนะครับ ก็เดินมาทั้งหมดเก้างวดติดแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆนะครับ สมาชิกกลับไปย้อนดูในคลิปเก่าๆได้นะครับในคลิปประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นเองนะครับก็เข้า แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องเดินต่อนะครับสูตรนี้ในเมื่อมันเดินต่อนะครับตามต่อถึงติดๆนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับสูตรหวย นะครับปักหลักหน่วยบนนะครับก็จะทำการใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับแค่นั้นเองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับก็จะได้เพิ่มอย่างละหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับ <coughs> งวด เราจะเริ่มนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่สี่ ห้า สาม ห้า สอง สองนั่นเองนะครับในงวดแปดหนึ่งนะครับเราก็ใช้นะครับ ใช้หลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบน นะครับบวกหน่วยล่างนะครับสองบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับสามนะครับเราก็ใส่สามเลยนะครับ สามเราก็จะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ หน่วยบนเราได้สาม สี่ ห้านะครับผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ออกเก้า สอง สี่นะครับ นี่ครับหน่วยบน ตรงๆนะครับใช้ง่ายๆแต่ก็ออกจริงนะครับเราก็ได้หลักหน่วยที่สี่ นี่ครับ งวดถัดมานะครับใช้หน่วยบนนะครับสี่ ง่ายๆนะครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับสี่บวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบเอ็ดนะครับเราใส่หนึ่ง หนึ่งเราจะเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่งนะครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับข้างล่างออกแปดหนึ่ง นี่ครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่งนะครับออกห้า สี่ หนึ่งนะครับหลักหน่วยเรา ได้หนึ่ง นะครับ ถัดมาเลยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับบวกกับหน่วยล่างง่ายๆนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ นะครับ ได้สอง สาม สี่นะครับผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับล่างหกแปดนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นะครับฉะนั้นนะครับผลรางวัลออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ ออก เจ็ด เจ็ดสี่ นะครับ ออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับเรามารุ้นหลักหน่วยเรานะครับเราก็ได้ที่เลขสี่นั่นเอง นะครับเข้าเป็นงวดที่สามแล้วครับ งวดที่สี่นะครับก็อย่าลืมนะครับใช้หลักหน่วยบนบวกหน่วยล่างนั่นเอง นะครับ หน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับนะสี่บวกแปดนะครับนะ สี่บวกแปดเป็นสิบสองเราใส่สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ห้าแปดเก้านะครับ ห้าแปดเก้า สองสอง เจ็ด นะครับ ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ดนะครับกับศูนย์หก นี่ครับ ผลรางวัลออกนะครับหน่วยบนออกสอง สองเจ็ด สองสองเจ็ดนะครับหน่วยบนเรางวดนี้ หลุดนะครับไปเข้าที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าเป็นเด่นได้นะครับ หลุดนะครับ งวดนี้หลุดน่าจะหลุดหลุดนะครับ เอาละครับถัดมานะครับ เรามาชมสูตรถัดมางวดถัดมาว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับ เจ็ดบวกหก นะครับ หน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับเจ็ดบวกหกนะครับเป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ ฉะนั้นนะครับผลรางวัลในงวดถัดมานะครับเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม นะครับเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามล่างเก้าสี่นะครับท่านผู้ชม เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามนะครับนี่ครับกลับมาทำงานแล้วครับ มันก็จะหลุดได้แค่งวดเดียวนะครับ นี่ครับ ผลรางวัลที่ได้นะครับออกสี่ศูนย์สามนะครับฉะนั้น เราเข้าหลักหน่วยที่สามเรากลับมาทำงานนะครับเป็นงวดที่สี่ มาดูงวดถัดมาเลยนะครับหน่วยบนเหมือนเดิมนะครับบวกหน่วยล่าง นะครับ หน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับสามบวกสี่นะครับเป็นเจ็ด ใส่เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ คำนวณออกมาได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้าผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาแปดเจ็ดห้านะครับ แปด เจ็ด ห้านะครับ เก้า สาม แปด นะครับข้างล่างออกเก้าแปดนะครับ แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดท่านผู้ชม แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดนะครับ เก้า สามแปด เราเข้าตัวไหนครับหลักหน่วยนี่ครับ หลักหน่วยบนนะครับเราเข้าที่เลขแปดนะครับ เลขเก้าเข้าหลักร้อยนะครับเราไม่เกี่ยวนะครับเราไม่เอาเหมือนตัวนี้นะครับ นี่ครับ เข้าอีกแล้วครับ ถัดมาเหมือนเดิมนะครับหน่วยบน บวกหน่วยล่างนะครับ <coughs> หน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หกไปเลยครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับหกเราจะเพิ่มมาอย่างหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับหก เจ็ด แปด นะครับ คำนวณออกมาแล้วได้หก เจ็ด แปดนะครับผลรางวัลนะครับในงวดถัดมานะครับ ออกห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก นะครับล่างออกเจ็ดเจ็ดท่านผู้ชม นี่ครับ ข้างล่างออกเจ็ดเจ็ดนะครับ ผลรางวัลห้าศูนย์สามนะครับ สี่ สี่หก สี่สี่หกอย่างนี้แล้วก็เข้าที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ยาวไปครับผม ถัดมานะครับงวดถัดมากันเลยนะครับ หน่วยบน บวกหน่วยล่าง นะครับ หกบวกเจ็ด นะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สามไปเลยครับ นี่ครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับผลรางวัลในงวดถัดมาออกศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ ออกศูนย์ขออภัยนะครับรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า นะครับข้างล่างออกสองสองนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับมันก็ออกศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์เก้าห้านะครับหลักหน่วยเรา เข้าที่เลขห้านะครับ เหมือนเดิม นะครับ นี่ครับเรายังไม่หลุดนะครับ ถัดมานะครับ หน่วยบนบวกหน่วยล่าง นะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับใส่เจ็ดไปเลยนะครับ เจ็ดเพิ่มไปหนึ่งเป็นแปด แปดเพิ่มไปหนึ่งเป็นเก้า นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออก นะครับ แปดสามหนึ่งนะครับ แปดสามหนึ่ง เห็นไหมครับแปดสามหนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับล่างออกสองสี่นะครับ แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับฉะนั้นออกห้า หก เจ็ด เราเข้าหลักหน่วยที่เจ็ดนะครับงวดนี้ มาดูงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเหมือนเดิมนะครับใช้หลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับ เจ็ดบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งไปเลย นะครับ หนึ่งเราก็จะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับหนึ่งบวก หนึ่งบวก หนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม นี่ครับ ฉะนั้นในชุดประจำวันที่เองวดประจำวันที่สิบหกนะครับ มิถุนายน หกสามนะครับ หลักหน่วยบน นะครับหลักหน่วยบนได้หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับหน่วยบน ก็ได้หนึ่ง สอง สามฉะนั้นนะครับหลักหน่วย นี่ครับ หนึ่ง หนึ่งมันจะมาชนนะครับมาชนในชุดที่ผมบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน หลักหน่วยนะครับมันจะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งเอ๊ะสอง หนึ่งสวยนะท่านผู้ชม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับแล้วนะครับ มันมาชนกับชุดนี้ด้วย นี่ครับ วิ่ง นะครับ มาชนกับชุดวิ่งนะครับตัวเดียวบนล่างนะครับตัวเดียวบนล่างมันก็ได้หนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับ โอกาสที่มันจะมาหนึ่ง ก็คงจะมีแล้วนะครับ โอกาสที่มันจะมาหนึ่งก็น่าจะมีนะครับโอกาสนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับในงวดประจำวันที่สิบหก นะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่องเลขเด็ด แอดเปิล นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ แนวทางนี้ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เนื้อหาในคลิปเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะไม่สนับสนุนผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะทีนี้ชอบนะครับ ชอบย้ำนะครับ ย้ำเตือนว่าชอบค่อยตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในช่องเลขเด็ด แอดเปิล นะครับ ในการทำงานค้นหาตัวเลขและสูตรใหม่ๆมาให้กับสมาชิกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับชุด ปักหลักสิบบนนะครับ ว่าจะชนกับคู่ไหนนะครับ ถ้าได้คู่กับชุดสองตัวบน ก็น่าจะลุ้นนะครับสำหรับวันนี้ แอดเปิล ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ